โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมากับรายการแข่งสร้างกันอีกแล้ว
เย้
วันนี้เรามากัน3คนนะคะทุกคน มีคนคนหนึ่งเขากลับมานะคะนั่นก็คือแอดทีค่ะเย่ก็วันนี้ก็กลับกันมากับแนวสุ่มอีกแล้ว เนื่องจากว่าคิดไม่ออกนะคะ ไปค่ะ เชิญคุณทีไปทำการ สุ่มเวลาเลยค่ะทำไมมี2ปุ่ม
<laughs>
ก็อันนั้นคือพื้นที่ไงไอ้เลขคือเวลาไง
คืออะไร
เลขคือเวลา
กดซูมห้ามกดดึง
กดเลย เฮ้ยเปลี่ยนเถอะ
ไม่ได้แล้วอะไร
<laughs> เท่าไหร่
เอาไปครับหนึ่งสองเอาเข้าไปแล้วไม่มีบลือหนึ่งสองสาม
เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย
เฮ้ยน้อยกว่าเดิมไม่เอา
อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ อะโกงดิเอาเวลาเดิมมาเท่าไหร่เมื่อ
เอาครั้งไหนอะ
ครั้งแรก
เอาครั้งแรก
นี่ไงครั้งแรกได้อยู่ในมือเลยเนี่ย
เท่าไหร่วะ13
โอเค ได้อยู่
ทำไมมันเท่าที่แล้วเลยวะอันนี้ด้วยอันนี้พื้
ไปอีกอันหนึ่งด้วย
นที่ก็ต้องสุ่มกันเองวะ
สุ่มคนละอันไง1 2 3
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ขอร้อง
3จ้า
เลขหนึ่ง
อันนั้นก็อันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วค่ะ ไปค่ะ
เลขหนึ่ง
ไป
คืออะไร
ไปพี่โดยไป
ค่ะ
เนี่ย
สุ่ม
ผนังบ้านค่ะ
โอ้ยดีแล้วไม่เอาผนังบ้านดีแล้ว
อ่ะ คนก่อน สีฟ้า เยี่ยม สี
เอาต้องสุ่ม
เอาไปสุ่ม
ฟ้า
ด้วยเยอะ
เหมือนนี้ดิ ใช่ต้องสุ่มทุกคนนี่หว่า
ใช่ โอ้โหหลังคาสีนี้ดู
โอ้โหแถม
มันเข้ากันมากเลยนะ
อ่ะ อันนี้คืออะไรนะ
ฮะ
อันนี้
ผนัง
อันนั้นคือผนัง
คืออะไรนะ
หลักๆอ่ะ
บ้าน
โอ้โห
เฮ้ยแต่อันนี้ก็ไม่
ตายตาย
นี่ทำไมมันเข้ากันได้เนี่ย
แย่ว่ะ
ตาย
<laughs> เฮ้ย
อันนี้ก็
นี่หลังคาเหรอ
อันนี้ขนาดบ้าน
นี่ขนาดบ้าน
ใช่
เอาอะไรมาเข้า <laughs> เอาอะไรมาเข้า
ไม่แย่ว่ะ
มันไม่ได้แย
9 คูณ
่
9ว่ะโอ้ครั้งนี้เหมือน
ได้ 7 คูณ 7 ขอร้อง
แล้วอันนี้อันสุดท้าย อะไรอ่ะอันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ8 คูณ 8
ขนาดบ้าน8 คูณ 8เสร็จแล้ว
8 คูณ 8
โอเค
เอาใส่กลับไปด้วยเอ้ย
เอาลืมใส่กลับเข้าไปด้วย ทำพื้นที่ไว้รอก็ได้นะ
ตังค์ด้วยนะ
กะไว้รอ7คูณ7ได้เท่าไหร่กันบ้าง
ได้ ได้เท่าไหร่วะ99เยส
7คูณ7 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 โอเค
9
และนี่ก็คือ7คูณ7แต่ว่าสามารถแบบว่าสร้างออกมาข้างๆ แบบว่าต่อออกมาได้อีกนะ แบบต่อแบบ
ใช่
ตรงนี้ออกมาอะไรอย่างนี้ก็ได้อีก แต่ว่าขั้นต้นต้องได้ขนาดเท่านั้น
ใช่
1
หักตัว
2 3 กดเริ่มไปเรียบร้อยนะคะ
เอ๊ะ เป็ดเป็ด8 คูณ 8รวมความสูงด้วยไหม
ไม่รวม
ไม่รู้ว่า
หมดแล้ว
คือถ้ารวมนี่ตายกันทุกคน
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆ
บ้านครั้งที่แล้วพี่บุ๋มมา10 คูณ 10อะโอ้โหเอาอะไรมาทันนะ
โอเค คุณบุ๋มก็ยังคิดไม่ออกนะคะในวันนี้ แต่คุณบุ๋มคิดว่าคุณบุ๋มจะทำบ้านแนวโมเดิร์น
อยู่แหละ
โมเดิร์นอีกแล้วเหรอข้างบน
เดี๋ยว modern อีกแล้วเพราะว่าคิดไม่ออกแล้ว
คนชอบสร้างแต่ modern แน่
ก็ modern มันแบบ modern มันน่าจะทันที่สุดกับเวลา13นาทีแล้วพี่เรากี่นาทีนะ ถึง10ไหม
13
เท่ากันเหรอ
รอบที่แล้วก็13จริง
เป็นไปได้ยังไง
ก็บอกแล้วว่าเปลี่ยนเถอะ <laughs>
เป็นไปได้
ไม่ได้ก็ต้องไม่โกงสิเราสุ่ม
เดี๋ยว หาบล็อกไม่เจอเราหนึ่งเดี๋ยว
เพราะว่าครั้งที่แล้วก็จะร้องไห้จะตายอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนคิดมาเองด้วยนะกูก็ไม่เข้าใจตัวเอง
เหมือนวันนี้พี่มาธีม Nether อะตอนเนี้ย
พี่คิดว่าน้องไม่ Nether หรอ
Red Nether แล้วก็ใช้ไม้จาก Nether เออว่า น้องน่ารักอยู่ you know
ปิดหรือเปล่า
you know about that
No
no why don't know
ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ you know ไม่รู้
เศร้าว่ะ เศร้าว่ะ
ใช่วันนี้วันเสาร์
เฮ้อแต่เราลงวันอาทิตย์
ยะ
ยะ
เราจะอัดวันอาทิตย์ลงวันอาทิตย์เหรอ
มันก็ทำไม่ได้ไง ยะ
ก็ใช้ไง ก็วันเสาร์ถูกแล้ว
อ๋อ ก็วันเสาร์ใช้สีขาวแทรกด้วยดีกว่า
นี่ เดี๋ยวอีกกี่นาทีทำไมมันจะไม่ทัน
อีก10นาที56วิ
อีก10
เหมือนยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
เดี๋ยวอย่า
ใช่ไหม
<chuckles> เวลาจะหมดแล้ว
พึ่ง
<chuckles> What
What is this สร้างอะไรลงไปแล้วตอนนี้ก็เหลือเวลา10นาทีครึ่งก็ยังไม่ได้เดินเร็วขนาดนั้นนะมั้ง
10 เดินเร็วขนาดนั้นแหละ
<laughs> ยังไงดีวะเนี่ยจะมาเสียเวลากับตรงนี้ไม่ได้ เหมือนกำลังทำบ้านตุ่นปากเป็ด โอเค very good
กี่นาที
อือฮึ
กี่นาที
อือฮึ9นาทีฮึ
9
ตั้ง9เลยนะ
แหม
จริงมีคนรับบทเงียบไปแล้วหนึ่ง
เงียบ
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ
Oh no
สร้างผิด
<laughs> ความแบบอ๋อช่างผิด
<laughs>
มันก็ทุเรศเหมือนเดิมอ่ะบ้าน โอ้โหรับไม่ได้
มันดูเหมือนไม่เป็นผนังสีฟ้าแล้วตอนนี้ แต่คิดว่าได้แหละ
ทำไมผนังเอ้ยทำไมหลังคามัน pattern เดิมเลยวะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
pattern เดิมจริง
ไปละครไปอ่ะ
โอเคแล้วเราก็จะเข้าสู่โหมดเงียบแบบแปลกๆนะคะ
ก็ต้องเงียบสิ
เพราะคิดบ่ออกนะคะทุกคน
ใช่
ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเป็นแบบน้องแปลกๆแปลกแล้วแปลกอีก
ใช้คำว่าน้อง
น้องแปลกๆเฮ้ยบันไดยับเดินขึ้นมาปึ๊บ ตรงนี้คือดีจีสตัวบ้าน you know ปึ๊บ อุ้ยสองบันไดก็ได้สองบันไดสองอัน ตัวนี้ใส่ประตูเรือเวลา7นาที58
จะร้องไห้
ร้องไห้เลยหรือเป็นคนตายบ่นี่
จะร้องไห้หรือ
โอ้
เป็นคนเป็นเนี่ยแหละไปใจก็
no
ฉันพยายามแล้ว
ตาย
<chuckles>
ฉันพยายามแต่ข้อความ
<laughs>
มันยังทิ่มแทงว่ะ
<chuckles> มันบ้านอะไรกันครับเนี่ย <chuckles>
ถ้าเราคิดว่ามันเป็นบ้านมันก็จะเป็นบ้าน
ฉันไม่
ใช่
สถาปนิกจะต้องปวดใจกับสิ่งนี้ เอ้ยวิศวกรต้องปวดใจกับสิ่งนี้แน่นอน นี่แหละกฎเกณฑ์ที่ฉันสร้างขึ้นมายังไงล่ะ
โอ้ยมันไม่ใช่ โอ้โห
ดูเอาไว้ซะไอน์สไตน์
ไอสไตล์บอกอะไรวะ
ไอสไตล์บอกลาก่อน
ไอน์สไตน์ไม่ได้กล่าวเอาไว้
นี่มันคืออะไรได้แหละ
กี่นาทีอะ
ว่าจะทำเป็น2ชั้น ชั้นเดียวก็จะไม่ทันค่ะเรือเวลา6นาทีกว่าๆ
สองชั้น สองชั้นเลยเหรอ
เยี่ยมเลย
เจ้า ยอมชนะไปเลยละกัน
เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ปลูกข้าวข้างบนหลังคาบ้านไปเลยสิคะ
ปลุกข้าว
นี่สินะบ้านที่แท้จริง
บ้านที่ไทย
ต้องมีเตียงนอน
ยอ
ใช่บ้านที่จริงที่สุด
สแลบอยู่ไหนวะ
อยู่แถวนั้น
อยู่ในใจ แต่แบบบอกอยู่ในใจ
เอ้าสแล บหาย
โอ้ยฟักทองลูก จะเกลี่ยพื้นไม่ได้เกลี่ยฟักทองมาโอ้โหฟักทองเต็มเลยปลูกข้าวไปค่ะปลูกข้าวมันไม่มีที่จะทำนาแล้วอะอีก5นาที57วิมันก็เหลือเยอะอยู่
โอ้โหบ้าน
ใจสิ
โอเค
ไม่โอเคเลยตอนนี้ไม่
<laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยทำยังไงว่าไอ้แบบนั้นน่ะ
ใจแล้วตอนนี้
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้า
จงเดินเข้า
ไปทำอะไรในป่าเดี๋ยวก็หลงทาง
อย่าเราไม่ต้อง เจอกับ
เอาห้องครัวมาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน อย่าลืมปักไฟให้เรียบร้อยใส่ห้องครัวก่อน
โอ้ แต่ห้องครัวด้วย
อะไรก็มีห้องครัวด้วย
กี่นาทีนะ
เดี๋ยว
ใช่
เหลืออีกตั้ง4นาที
ไงมาตกแต่งทัน
เอาอะไรมา เอาอะไรมาทันเอ่ย
แต่ง โอ้นิ้ว
บอกแล้วว่า
ปวดนิ้วไปหมดแล้ว
ถ้าเราคิดว่ามันทันมันก็จะทัน
4 นาทีเอาไปสอบแกดยังไม่เสร็จเลย
ปึ๊บปึ๊บ
ต้องวางไงอ่ะ
มันดูเร็ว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 หรือเราคิดไปเอง ไม่มันไม่ได้เร็ว
คิดถูก มันเร็ว
มันไม่ได้เร็ว โอเค เริ่มปักไฟ
แน่นอนว่า วางผิด
ไว้ก่อน เราเกิดร่วมแดนไทยนะไม่ใช่เฮ้ยถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราก็วางชั้นหนังสือค่ะ <laughs> โอ้โหดูเต็ม <laughs> ภูมิใจมากกับสิ่งนี้คิดได้ยังไงวะเนี่ย แล้ว ขอแค่มี โน้ตบุ๊ก ไลค์ สิ่งนี่ แมป นี่เล่นเกมปลายเตียงไปเลย เหลือ2 นาทีนะคะทุกคน ไม่ได้พูดให้รีบเลยจริงๆ
ไม่
ไม่เคย
ไม่มีอะไร จะเสียอยู่แล้วยังไงล่ะ
<laughs> โอ้ไม่เอา item frame ออกทำไมเอายังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ย ปึ๊บปึ๊บ ดอกไม้ที่ข้ามีทั้งหมดจงมาวาง ไม่ใช่ดอกไม้สิต้นไม้ ความเขียวเชอุ่ม
ไม่มีอะไรให้เสียแล้วยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่รีบอะไรแล้ว
เหมือนเขาปรงเรียบร้อย เขาปล่อยวางแล้วหนึ่ง
จิตปล่อยวาง
ปล่อย
<chuckles>
เป็นไงมามุกเดียวกันเลย
<giggles>
ขอร้องขอร้องเรือ2 นาที โอเค
เฮ้ยยังไม่มีเตียงเลยยังไม่มีเตียงเลย <chuckles> เพิ่งจะทำห้องให้มันเสร็จ
เอาแล้ว ขาดอะไรล่ะเนี่ย มันดูเต็มบ้านไปหมดแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรให้แบบทำต่อแล้วเลย ทำเล็กเกินก็จะเป็นอารมณ์นี้1 นาทีนะคะ โอ้แย่แล้ว
Bedroom เอ้ยไม่ใช่ bed
แล้วก็อุ้ยกระถางดอกไม้มาวางข้างหน้าก็น่าจะสวย วางไปสิ โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว59 วิ
เท่าไหร่นะอ๋อไม่เป็นไรมีเตียงแล้วมันสบายแล้วแหละตอนเนี้ย
<laughs>
บายแล้วด้วย
แบบว่านะมีเตียงแล้วอะนะ
จ้ะ
จะวางอะไรก็ไม่รู้วางไปสิ
โคมไฟมันชื่ออะไรเนี่ย
ปึ๊บ
ไฟชื่อ
Lantern
30 วิค่ะ คุณต้องวางเตียงแล้วนะคะ
ไม่วาง
อ่ะ บูลลี่ว่ะ
แล้วรูปภาพมันชื่ออะไรอะ
รูปภาพชื่อ
ขอเปะรูปภาพแต่จำชื่อรูปภาพไม่ได้
painting painting painting
นี่แหละประติมากรรมมันยิ่งใหญ่ของบ้านฉันเอง
แมปแมป ม็อบแมปม็อบแมปโอเค หมดเวลา เรียบร้อย คลิกคลิกคลิกไปที่หมายเลข1กันค่ะ
โอ้โหยังไม่ทันได้วางเฟอร์แนนซ์เลยเพิ่งจะนึกชื่อมันออก
แวว <laughs> โอ้โหทำใหญ่โตมโหฬาร
เออ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไปดูบ้านพี่จะรู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่
ขอวาง furnace หน่อยนะครับขอบคุณครับ
แป๊บ
เข้ามาข้างในนะคะเจอกับห้องครัว
วันนี้
พอเดินต่อเข้าไปเจอกับอุ้ย
ไหนแต่ไม่มีเก้าอี้วางไม่ทันเลย
น้องหมา
วางเก้าอี้ไม่ทันวางไฟไม่ทันด้วยห้องมืดมาก
โอ้โห
แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องน้ำหรอ
ห้องน้ำเดี๋ยว
โอ้โหทำห้องน้ำทันด้วย
เอาไปเลยชนะกันไปเลย
เดี๋ยว
ไม่มีอะไร
ทัน
<laughs> โอ้โห
สู้แล้วครับพี่น้อง
กันอยู่
ยิ่งใหญ่มาก
ประชาชน
ต่อไปหมายเลข2ค่ะหมายเลข2โอ้
เอาไปเลยชนะกันไปเลย
นี่ก็ใหญ่เฮ้ย
เฮ้ยก็ไม่แย่
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ว่า
เฮ้ยมีที่นอน มีเตียงนอน
เนี่ยเป็นบ้านละ
มีเตียงเท่ากับเป็นบ้าน
ใช่เป็นบ้านแล้ว
ดูดีเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันเข้ากันจะตายสีส้มกับสีขาว
จริง
โอ้โห
ใช่ไหม
กว่าจะทำ <chuckles> กว่าจะวางแล้วยังไงโอ้โหคิดไม่ออกอยู่ตั้งนาน
<laughs> ไปค่ะเลข3ค่ะ ขนาด7x7
อะไรครับเนี่ย
ชนะไปเราอะชนะไป
พร้อมกับการเติมแต่งโอ้โห
ฮะ
มันเล็กไง มันก็เลยตกแต่งทันไหม
โอ้โห8 คูณ
ชนะไป
8ยังไม่พูดเลย <chuckles>
ก็ไปดู มีแค่นี้แหละ
เฮ้ย
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
เอมเมอรัลตกอยู่บนพื้น
ไม่ใช่น้องคือเก้าอี้เกมมิ่ง
เอเวอเรลอะไรนะ
เก็บ
หมดแล้วค่ะ โอเคก็บ้านทั้ง3หลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนหมายเลข1ของคูปองหมายเลข2ของแอดทีแล้วก็หมายเลข3ของบุ๋มเองโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เนี่ยชนะไปเถอะ
subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆวู้ วู้
โอ้ my god
จบแล้วจบแล้ว